สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์น้ำหวานโตโยต้าป้ายแดงอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้น้ำหวานอยู่กันที่ ศูนย์เช่นเดิมเนาะแล้วก็วันนี้มีรถตัว Revo Prerunner ยกสูง ชุดแต่งโรคจากศูนย์มาให้ชมกันเนาะจะเป็นยังไงรอบคันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมวิดีโอไฮไลท์ก่อนเลยนะคะ
ค่ะสำหรับชุดแต่งโรคนะคะ ตัวนี้ค่ะเขาจะมาพร้อมกระจังหน้าทาโคม่ามีคำว่าโตโยต้าภาษาอังกฤษติดอยู่ทั้งหน้า หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นชุดกัน กระแทกนะคะ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ GR Sport สีแดง ตรงนี้ดูดุดันเท่มากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีซุ้มล้อขนาดใหญ่ค่ะ เพื่อป้องกันเนาะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะจะเป็น มีแถมชุดยกสูงให้ด้วยสำหรับการขับขี่ทุกพื้นที่ของถนน ค่ะ อันนี้จะเป็น ปีกนกยกสูงให้เนาะ แล้วก็เป็นยาง oversize ขอบ 18 นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ภายในด้านข้างรถเนาะ ตัวนี้เป็นคิ้วกันสาดค่ะ น้ำติดให้ทั้งหมด 4 บานเลย มีสัญลักษณ์รีโวนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์โลกตามนี้เลยนะคะ ตัวสติกเกอร์โลกตัวนี้ค่ะ ติดให้รอบคันเลยเห็นไหมคะ จะมีลายภูเขาด้วยในส่วนของบั้นท้ายนะคะ แล้วก็จะเป็นไฟ LED ตามนี้เลยค่ะ คันนี้สวยเท่มากๆเลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะมีเป็นตัวกันชนท้ายเหล็กด้วย กันชนท้ายเหล็กของเขานะคะ สังเกตนะคะ จะมีตัวไฟให้สองฝั่งค่ะ ไฟจะติดเวลาเราเปิดไฟถอยนะคะเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะเปลี่ยนให้สัญลักษณ์โตโยต้าค่ะ จากเดิมของเขาจะเป็นสีเงินเนาะ เปลี่ยนให้เป็นสีดำเงา แล้วก็ตัวนี้จะมีกล้องถอยให้ด้วย สะดวกสบายมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นมิดนะคะ ถ้ารุ่นEntry ถ้าลูกค้าอยากได้ตรงนี้ที่ศูนย์เรามีจัดแต่งให้ได้เหมือนกันค่ะ เป็นกล้องแท้ออกจอเดิมค่ะ แล้วก็จะมีผ่อนแรงด้วยค่ะ ผ่อนแรงตัวนี้ก็ติดให้ เพื่อที่จะเราเวลาเราเปิดฝาท้ายเนาะ ตัวนี้ค่ะเขาจะช่วยผ่อนแรงได้ดีมากๆเลย ภายในเขาก็จะเป็นหรูหราสปอร์ตตามนี้เลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่น mid ค่ะ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ สามารถปรับหน้าปรับหลังปรับเอนได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็วิทยุมีจอตรงนี้ต่อจากกล้องหลังเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้า request มาว่าอยากเปลี่ยนกระจกตัดแสงออโต้น้ำก็จัดการเปลี่ยนให้ได้เหมือนกันค่ะ แอร์โตโยต้าเย็นฉ่ำค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดาเนาะ
ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เป็นตัว ยกสูง Prerunner ชุดแต่งโรคนะคะ สามารถทักหาเซลล์น้ำหวานได้ตาม ID Line หรือว่าจะโทรตามนี้ก็ได้เลยนะคะ อยากได้สีไหนสีอะไรเดี๋ยวน้ำหวานจัดให้ค่ะโตโยต้ารุ่นไหนสามารถกริ๊งกริ๊งหาน้ำหวานได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้รับชมรถโตโยต้าใหม่ๆทุกรุ่นได้ก่อนใครในช่องนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ